ถือกันคักเลยบ่
ล่างเออ หกหกอยู่หลักหน่วยเลย
อืมถึกหลายบ่พ่อแต่ละเจ้านี่
มันเขา มันเขามาสามสี่สี่งวดหางวด
โอ้
อืม
ถูกมานี่เหรอครับพ่อ
อืม
สี่ห้างวดแล้วเหรอครับ
ครับ
บนหรือล่างพ่อส่วนมากนี่
มันจะเป็นบน บนไร
โอ้บนอย่างเดียวเลยเหรอครับพ่อ
บนอย่างเดียว มันจะคล้ายๆว่า ผมผม ผมมาเฮ็ดคำนวณอีกตัวหนึ่งเด้
อืม
มันจะเป็นหลักสิบมันจะเป็นหลักหน่วย
อืม
เออ
หลักหน่วยจะเป็นหลักสิบหลักสิบเป็นหลักหน่วยมันสิถอดมาอยู่บ่เซา
ทุกงวดเลยเหรอครับ
ไล่แล้วเบิ่งสังเกตเบิ่งแต่มันออกสองสี่เด้อ
ครับ
มาออกห้าสองสองสองสี่สองอยู่หลักสิบมันมาเป็นสองอยู่หลักหน่วย
ครับ
เออบานนี้หาปุ๊บหาอยู่หลักสิบห้าสองมาออกหกห้าหาอยู่หลักหน่วยแป๊บทันทีเลย
อื ม
บานนี้งวดงวดที่พังมันหลักหน่วยปุ๊บหกอยู่หลักสิบปุ๊บมาล่ะ
ครับ
เออ เป็นหกห้า
ส่วนส่วนมากบนใช่ไหมครับสูตรพ่อเนี่ย
บนอย่างเดียวอืมแม่นแม่นแม่นมาละ
แม่นเป็นแม่นเลยใช่ไหมครับ
แม่นเป็นแม่นเลย
โอ้โห
เต้าตัวเดีตัวเดียวนี่คักอยู่
หึ
ตัวเดียวนี่แม่นเลย
ตัวเดียววิ่งเนี่ยส่วนสายวิ่งนี่คือแม่นคักเลยไหมนะพ่อ
เออ รักหน่วยพร้อมปะเดียวผมว่า
บน
อ่าสังเกตเบิ่งผมมาเฮ็ดเบิ่งสองสองสี่มาออกหาสองไหมหาสองมาออกหกสองออกออกหกห้าไหมเลขเลขหลักสิบสิรับมาเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นหลักสิบหลักสิบเป็นหลักหน่วยตลอด
อืม ครับ แต่
งวดนี้ยิ่งหาตัวเดียวหลักหน่วยบน
งวดนี้ยิงตัวใดก่อนค่ะ
หาตัวเดียว
ห้าบน
มาจัก
ครับหาหาบน
อื
แปลว่าเฮ็ดไว้แล้ว
ม
มันไปแล้วคันถามมันมาคือจังสี่งวดที่มันผ่านมาเด้ มันสิยิงมันตัวดีเลย
สี่งวดแล้วใช่ไหมพ่อ
ทาง
ครับสี่งวดแล้ว
สี่งวดนี่คือเข้าเต็มเต็มเลย
เข้ามาแล้วสี่งวด
ครับเข้าเต็มๆเลย
อื
บ่มีไผมาบ่ค่ะ
ม
มีไผมาถ่าย
บ่เพิ่น
เพื่อเราพาเอาสูตรเด็ด
บ่ แนวใดผมก็ลางเที่ยบ่ให้ผมก็
พ่อ พ่อทำงานเนาะ
ใครตัวผมนอนอยู่ข้างหน้าฮะ
ทำงานเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับทำงานเหมือนเดิม
ถึงว่าไม่เจอกันเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาให้พ่อคำนวณก่อนครับผม
อืม
สี่งวดแล้วนะครับ FC งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้านะครับ บนอย่างเดียวใช่ไหมพ่อเนาะ
บนอย่างเดียว
ใครเนี่ยตามาเนาะว่าเนาะ
อืม
หึ
ได้บ่ล่ะปากกา
เอาเอาอีกข้างหนึ่งก็ได้พ่อ
เดี๋ยวๆเอานี่ก็ได้
บ่เอา
เอาใหม่ๆนี่เอา
เอาใหม่ๆดีกว่า
แกะกล่อง
บ่ออกติ
ปรับสูตรใหม่ว่าซั่นเถาะเป๊ะๆเลย
เลยสูตรใหม่เลยบัด
โอ้โฮซุเที่ยมันพลาดแต้ม
โอ้อันนี้สูตรใหม่
สูตรใหม่
เดียวเนาะ
ว่ามันออกหกสามผมให้ศูนย์สามกับเก้าสามมันออกหกสามเลขล่าง
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำสูตรสามตัวเหมือนเดิมแล้วเหรอพ่อ
มันบ่ค่อยเข้าไหมเสีย
โอ
มันบ่ค่อยเข้ามันมันจะหายากโพด
้
เพิ่นมักเอาสอง
ครับ
เฮ็ดยากปานใด
ตัวแค้นๆ
แต่เลขพ่อไม่หลายหางนะครับ
ว้ายมามึน
พ่อบ่ปล่อยหลายหางจักเที่ยเนาะ
เดี๋ยวผม
เอาไปกินต่อไป
มันบ่ออกหลายตัวหรอกก็คือว่าบ่ออกหลายตัว
เพิ่นกำลังไปเอาสูตรของเพิ่นอยู่เนาะค่ะ
เลขมันบ่ออกหลายตัว
อึ่งไหม เห็นบ่มันหันบ่กระดุกกระดิก
หึ อึ่ง อึ่งอยู่ไส
นี่
อ้าว
อืมมันบ่กระดุกกระดิกนี่เลวะ
อือ ๆ
อืมปกติมันสิเต้นหนีเลย
อึ่งท่าเอาเลข
ให้พ่อไปเอาสูตรอยู่ใช่ไหม
อือ อืม แล้ว เฮ็ดตัวกันไว้นำแหน่เด้อค่ะพ่อ
เฮ็ดไว้ใส่บุสมุดมันมีผมว่ามีหัวเดียวนี่นะเฮ็ดได้
ส่วนมากจะเน้นบนนะครับ เลขของคุณพ่อ
ครับบน
สี่งวดติดโอ้เดินดีอยู่นะพ่อเนาะ
อืม อือ อือ อันเรียนบ่โกหกนะ
อ่าเรียบร้อย
สามตัวมีไหมพ่อ
บ่มันบ่ค่อยเข้าแหมครับเฮ็ดแล้วมันบ่เข้าสู่
อืม
สู่สองตัวบ่ได้ผมว่าแม่นกว่า
อ๋อสองตัวแม่นกว่าเนาะ
ครับสองตัวนี้แม่นกว่านี่
ครับ
บนล่างไปนำเนาะ
เพราะผมแยกให้แล้วนี่
โอ้แยกให้แล้ว
อื
แยกแล้ว
นะครับ
ม
โอ้นี่นะครับ
ออก ออกแล้วก็ส่วนมากนี่บ่มีบ่มีกลับหลักหน่วยคือหลักหน่วย
อันนี้งวดที่ห้าใช่ไหมแม่นป่ะพ่อ
ครับงวดที่ห้าตั้งแต่ผมเปลี่ยนมามันตะตะสองสี่สองสี่แล้วก็มาออก
สิบหก สิบหกพ่อเขียนวันที่ใหม่นะครับ
อือ ใส่วันที่ใหม่ไหม
เอามันเก๋ที่เขียนนี่
เขียนผิดวัน
เออเก๋เขียน
พ่อรานนะครับ
หัวล้านปล่อยต่องวดว่ะ
อ่าเลย
อ่านมันถึงจะถูกเนาะ
อ่าวันนี้วันที่ที่สิบหกนะครับผม
ครับผมสิบหกนะครับ
ซื้อหน่อยได้หน่อย
ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
อืม
ซื้อไรได้ไร
ซื้อหลายได้หลาย
ครับผม
มักตัวใดค่ะ
คือ
ที่สุด
ผมมาเก้าห้าตัวเดียวบน
วงกลมให้ได้พ่อวงกลมให้ลูก
เดี๋ยวเอาสีแดงสีแดงค่ะ
นะครับ
เก้าห้าตัวเดียว
เขามาหาสี่หางวดแล้วเนาะจ้ะ
นี่ละงวดที่ห้าแล้วนี่
งวดที่ห้า
งวดที่
ถ้ามันเดินถ้า
แล้ว
พอล้าน
ถ้ามันเดินต่อเป็นมันเป็นงวดที่ห้า
บ่มีไผมาเอาค่ะ
งวดที่ห้าแล้ว
อ่า
บนอย่างเดียวใช่ไหมพ่อ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียววิ่ง วิ่งคือวิ่งห้ากับวิ่งหก
ก็ ปีนลงให้แหน่เป็นหยังหั่นเจ็ดเก้าลงแหน่เป็นหยังหั่น
อ่า
กลับหัวมีโอกาสกลับหัวไหม
เออมันลอยออกดีดีเด้
ก็ ผมให้เก้าสามออกหกสามมันสิได้กลับอยุ่นแหล้ว
กลับ
พ่อ
มันเป็นลักษณะ
ให้แหน่กลับให้แหน่เออ
พ่อกลับให้ด้วยพ่อ
มันเป็นลักษณะไหนไหม
แมน
ผมให้ศูนย์สามเก้าสามเลขล่างมันออกหกสามโอ้ย
แม่น
เขียนเขียนเป็นตัวกันก็ได้พ่อ
ของพ่อมันกลับหัวดี อืม
เลขพ่อส่วนมากกลับหัวนะ
อืมผมผมบ่ผมบ่เคยเห็นมันเป็นจังซี่จักเทื่อมันเลยมาเป็นไหม
มันชอบออกกลับหัว เจ็ดเก้า
อืมเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าห้าเก้าเก้าหามีแล้วเจ็ดเก้าพ่อ
ได้ล่ะ เจ็ดเก้า
จ้าตัวเดียว
เจ็ดเก้า
มันมีแต่เจ็ดหก
อืม
โอ้ตัวนี้เนาะ
เออแม่นขาดอยู่ตัวเดียวคือเจ็ดเก้า
ครับผม
บางเทื่อมันเป็น
เลขพ่อชอบกลับ
อืม
อือ
ในสูตรบ่กลับอยู่แต่ว่ายามออกมันกลับหั้นนะ
อืมบอกมันกลับ
อืมเอากันให้
โอ้ย
FC เห็น อืม
มันนั่น <coughs> ล่างผมให้ศูนย์สามกับเก้าสามมันออกหกสาม
อื
เดี๋ยวพอมาก่อน
ม
ขอกระดาษ
มาสังเกตเบิ่งผมว่ามันบ่เคยเป็นเก้าเที่ยแต่มันก็มาเป็นหกสามโอ้
ของเก่า
มันกลับหัวอยู่ตัวนี่ซั่นผมก็เลยว่า
มันสัตว์ เอายกอันนี้ดีกว่า
ถ้าเขาเล็กวิ่งนี่โอ้ย
อืมตัวนี้พ่อ
ฮะ
อ่าเมืองเกิ่งได้ป่ะเนี่ยแคนแคนเนาะค่ะ
นี่แหละชัดเจนเนาะ
ชัดเจนบ่
ค่ะ
นะเที่ยงดวงบ้าง
งวดที่ห้านะ
มัน
FC นะ
อืม มันเคยเดินมันต้องเดิน
พ่อมันพ่อมั่นใจบ่ครับพ่อ
ไว้ก็สิบ่เกินร้อยอยู่บ่
เกินร้อยอยู่
อืม
ครับเพราะ
เด้อพี่น้อง
เอียงมาทางนี้นะ
ว่ามัน มัน มันเข้ามาแล้วสห้าสี่งวดนี่งวดที่ห้านี่
ครับ
อืมแต่เลขวิ่งนี่เตะ
อันนี้พ่อก็ค่อยไล่ไปนะคะ
คัก
เป็นแนวทางนะครับ
หางวดแล้วเนาะค่ะ
คิดว่า
งวดนี้งวดที่ห้า
เอ่อถ้ามันบอกสัญจรมันก็ยังบ่ยังเข้าเนาะหกตัวเดียวเลยเลขหลักหน่วยบน
อืม อืม
สัญจรก็.